วันนี้ปุ้ยชวนทำหมูผัดกะปิใส่มะเขือพวง เมนูเบิ้ลข้าวทำง่ายอร่อยด้วย เริ่มต้นจากการนำรากผักชี พริกไทยขาวมาตำให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเติมกระเทียมหอมแดงลงไป ตามด้วยพริกชี้ฟ้า เผ็ดตามชอบ เสร็จแล้วก็นำหมูมาหั่นต่อเลย ปุ้ยใช้เป็นเนื้อหมูติดมันนะคะ เตรียมในส่วนของกะปิค่ะ ใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อย บี้ให้กะปิละลายค่ะ นำพริกหอมกระเทียมลงมาผัดให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ ผัดจนมีกลิ่นหอมดีแล้ว ใส่น้ำกะปิลงไปค่ะ กลิ่นหอมมากๆค่ะ เติมเนื้อหมูลงไป ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูจะสุกนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ พอหมูสุกดีแล้ว ก็เติมมะเขือพวงลงไปเลย ตามด้วยใบมะกรูดกลิ่นหอมๆค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ใครจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว น้ำปลา ขั้นตอนนี้ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ เคี่ยวจนกว่าน้ำจะขลุกขลิกแบบนี้ค่ะ หมูผัดกะปิน่ากินไหมคะ เมนูนี้เบิ้ลข้าวแน่นอน ถ้าใครชอบกดแชร์ไว้ทำตามกันได้เลยนะ